วันนี้เราจะทำแซลมอนเทอริยากินะครับ ก็เตรียมแซลมอนหนึ่งชิ้นนะ ชิ้นนี้ก็ขนาด จำไม่ได้กี่ขีด ราคาประมาณสักสองร้อยกว่าบาทนะ ชิ้นเท่านี้นะครับ เราก็จะต้องมีพริกไทยนะโขลกนี่ เราจะต้องโขลก แล้วเดี๋ยวเราก็คลุกพริกไทยกับเกลือ ก็จะใส่เกลือนะ ประมาณเนี้ยเบาๆอ่าเดี๋ยวเราจะคลุกขยำลงไปเลย <laughs> นะครับอ่านิดหน่อย แล้วก็เอาพริกไทยใส่อ่ามันจะออกมาเค็มๆนิดนึงอ่าอ่าอย่างนี้แหละ เกลือน้อยไปนิดหนึ่งไหม เอาใส่ข้างนี้อีกหน่อย ข้างนี้ยังไม่โดน ข้างนู้นโดนไปแล้ว หน่อยหนึ่งหน่อยเดียวพอละอ่าไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเค็มเกินไป เสร็จแล้วเราก็รอแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเอาไปทอดครับ ก็จะเป็นเมนูทำง่ายๆนะ ก็เดี๋ยวใส่น้ำมันนิดหน่อยในกระทะเทฟลอนแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาปลาลงใส่ แล้วก็ใช้ไฟเบาๆทอดไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเงี้ยใส่น้ำมันนิดหน่อยไม่ใส่เยอะ เพราะเทฟลอนยังไงก็ไม่ติดอยู่แล้วนะไฟก็เบาๆไม่เราไม่ต้องการให้มันร้อนมากจนเกินไป เพราะว่าเราจะให้มันสุก ค่อยๆให้มันสุก ก็จะใส่ทิ้งไว้อย่างนี้แหละสักพักหนึ่งส่วนซอสที่เราใช้นะครับก็คือคิโคแมนใช่ไหมเทอริยากิใช้สำหรับ Japanese Grill ก็คือเป็นการย่างแบบญี่ปุ่นนะ เป็นเทอริยากิซอสนะครับนี่มีรูปปลาแซลมอนอยู่ตรงนี้นะแล้วเราก็ได้ยินเสียงไหมเดี๋ยวสักพักก็สุกครับ ดูสีจากข้างๆนี่เราจะรู้ว่าความสุกมันขึ้นไปถึงชั้นไหนนะ เพราะว่าความร้อนมันมาจากข้างล่างนะครับ เราก็ต้องให้น้ำมันเนี่ยมันเข้าไปอยู่ใต้ผิวหนังปลานิดหนึ่งเพราะว่าเราต้องการให้น้ำมันทำให้มันกรอบ ไม่งั้นทอดเสร็จแล้วสุกมันจะไม่กรอบนะ ตรงหนังเนี่ยมันก็จะเริ่มสุกขึ้นมาเรื่อยๆเราจะเห็นความสุกเนาะปลายทางขวาเราจะเห็นสุกมาถึงเนื้อข้างบนแล้วเห็นไหมนะครับ ก็เหลือทางซ้ายซึ่งเนื้อทางซ้ายมันหนานิดหนึ่งเดี๋ยวสักพักก็จะสุกขึ้นมาพอสุกขึ้นมาเดี๋ยวเราจะกลับข้างนะครับทำมันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับอย่ารีบไฟเบาๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะสุกเข้าไปถึงข้างในนะครับ พอเราเห็นว่าหนังด้านล่างเริ่มกรอบนะครับ เราก็จะกลับขึ้นมา แล้วก็ความสุกเดี๋ยวมันจะสุกจากอีกข้างหนึ่งกลับไป เท่านี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยสีตอนนี้กำลังจะสุกหมดแล้วนะครับ เราจะเห็นสีของมันว่าสีของมันกำลังจะสุกทั้งชิ้น ความแดงแดงส้มๆไม่เหลือแล้วนะครับ ขณะนี้ก็สุกทั้งชิ้นแล้วนะครับ เตรียมเอาขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็จะราดซอสเทอริยากิลงไปนะครับ อีกหน่อยนึงชิ้นใหญ่ อ่า เป็นอันว่าเสร็จเดี๋ยวเราตักใส่จานครับ นี่เราก็จะได้สเต็กแซลมอนเทอริยากินะครับ ใส่ผักสลัดนิดหน่อย เดี๋ยวเราราดน้ำสลัดลงไป อ่า นี่ราดน้ำสลัดลงไป เอาราดไปอีกครับ โอเค นี่พอแล้ว นี่ เราก็ได้แซลมอนเทอริยากิ